นางยอด สอง นับได้แบบนี้ได้
ตัวฮักง่ายตัวฮักยากแต่บางอันก็ง่าย เน่าหมดเลย
อลังการงานสร้างแห่งเนาะ โอ้
โอ้ได้อยู่ตัวนี้นะ
เอาได้อยู่ในตัวแข่งก็มี
ตัวนี้นะ ขอสิ
คุณทางในโกไม้เพื่อคาสลานเนาะแม่นหมดเลยนะ
บ่ได้ สิเด็ดเอาแบบนี้ได้
กราบทักทายสบายดีสบายดีตอนแรงๆวันนี้ดาวมาให้มาหน้าที่เก้าทุกคนเลย เอามาหน้าเอามาหาหน่อไม้และก็ว่าสิหาหัวสิเคอให้แม่แน่ ยางมาหอทางในผักพอเฮ็ดทุกคน เฮ็ดโปะ เสียดายเอาบ่ได้ซ้ำ มันเปื่อยมันเพลือมันละฝนตกห่ำแต่เมื่อวานนี่เมื่อวานในพระดาวบ่ได้มาทางนี้การแต่ไปตึกสะดุ้ง บ่ได้ออกมาหน้ามาวันนี้จะเฮ็ดเปื่อยมาละ ตัวเป็นเอาก็มีอยู่บ่เล่นเลยสำคัญเพิ่นว่ากำลังเก็บไปไปเบิ่งน้ำกันทุกคน โอ้ยเสียดายเนาะ
เปื่อยหมดเลย นะหวยกินหมดนี่เด้หวยอุ้ย นี่เด้
ผู้ ข้างในผู้ขาสลานเนี่ย โอ้ยเสียดายเนาะเฮาบ่ได้มา เพื่อสิขึ้นไปเฮ็ดอ้อเนาะ
อืม เน่าหมดเลย
อลังการงานสร้างแห่งเนาะ โอ้
โอ้ได้อยู่ตัวนี้นะ
เอาได้อยู่ในตัวแข่งก็มี
ตัวนี้นะ ขอสิ
คุณทางในโกไม้เพื่อขาสลานเนาะแม่นหมดเลยนะ
บ่ได้ สิเด็ดเอาแบบนี้ได้ได้
ฮักเอาเลยแหละ
มันจิ้มบ่ได้ดอก นี่ยังงามอยู่พันว่าเฮาเห็น เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้พัดบ่ได้เฮามาเนาะ
วานเฮาบ่ได้มานะไปหาปูหาปลาแล้ววานไปหายามซ่อนยามพี่เลย
ผู้โง่ก็บ่ได้อันเฮามาเบิ่ง
ผู้โง่กับผู้แล้วก็มือบ่ได้มาเยี่ยมมึงบ่คิดว่าเฮ็ดสิอ้อเลยเนาะฝนตก
โง่ก็บ่มาทางนี้
อื
<laughs> มาทางนี้เห็นแต่เมื่อวานนี่
ม เสียดายเนาะ
โง่บ่ได้เฮาป้า
มึงดูนะพี่น้อง เปื่อยมาเลยไปจักนี่ โอ้ยเป็นอันนี้มาละ ทางนี้ยังยังจุ่มอยู่นะ เด้ๆๆทางในพุ่นฮะ
ตัวจูมก็อ่อนเลยนะ
โอ้มาปะขาวสลานอยู่เนาะ
ปุ่นอืม อืม
นะทางในพุ่นนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาก็บ่ได้ทางในนะจะอ่อนเด้
เสียดายเนาะเนาะ เออแล้วคือว่าเห็ดอ้อ ฝนตกฝนลิ่นอยู่แต่ละมือก็ได้ บ่ได้คิดว่าสิมีเห็ดได้ โอ้ย มาพอกันตอนเท่าเนาะ <laughs> โอ้ยบ่เป็นเอาซ้ำได้นี่
วาสนา
มาพอกันตอนเท่าพี่น้องเอ้ยสาวดาวก็ได้
ตอนช่วงเพิ่นอ่อน พากันเจาะบ่ได้
แต่ละมือมากก็ชอบอยู่ได้มาโซนมาหาหน่อไม้เหลียวเบิ่งก็บ่เห็น มือซื่นนะนะมาค่อยมานะ มาหาหน่อไม้แม่เลยมาแล้วแล้วบ่ได้ถือเสียมมาเด้ค่อยมานี่เบิ่งก็บ่ได้มีได้ เยี่ยมส่องหาแถวนี้ก็บ่เห็น
เบิ่งนะคันแม่นว่าเฮามาทันนะเบิ่งนี่ จุ่มมันนะ
โอ้ ยังจุ่มอยู่
งามอยู่เด้
ยังจุ่มยังงามอยู่ได้
แถวนี้หันแข็งอยู่
ยังแข็งๆอยู่บ่เจ้ากัน
แข็งอยู่ได้อยู่
ยังเป็นเอาอยู่ได้เนาะ
เป็นอยู่
นะเพิ่นฮักบ่เอาป๊อบตับอยู่
พูดแล้วสิเอาบ่ได้สิได้เด้
พุ่นน่ะ
ทางพูนนั้นยังได้อยู่ทางในนะ แต่เราเอาบ่ได้พุมันหนาม
สงสัยเพิ่นอ้อน้ำหลังทางนั้นนะ
มันหนามมันเอามันบ่ได้
ได้เงินเลยค่อยสิไปเบิ่งทางนั้นอีกมันเคยอ้อนะ
อืมแต่ น้ำก็
อ้ออยู่กอแม่กะสะ มีแต่น้ำทั้งหมด
บนเป็นบก พุ่นทางหน้าเอาบ่ได้
ยังแข็งอยู่บ่เจ้ากัน
แข็ง นี่ดินี่ งามอยู่
โอ้ยยังงามอยู่ได้ นี่ก็บ่ได้ตั้งใจได้ เพิ่นอยู่แคมทางเลยได้พี่น้อง
อันนี้เอาบ่ได้อันนี้
เพิ่นอ้ออยู่แคมทางเลย นี่นะทางไปกันในนี้ โอ้ยังจุ่มอยู่เจ้ากันนะ นี่นะ
หวยก็หลายหลายหวยน้อย
หอยกินอยู่ทั้งหอยกินทั้งฝนห้ำ มาพ่อกันตอนเฒ่า เฮ็ดฝนห้ำก็ประมาณนี้แหละ เอาบ่ได้ละหลายสลานอยู่ ที่จริงมันเอาเสหลายนะแถวนี้เต็มเบิดกอไม้
เบิด เอาบ่ได้
ที่เอาเป็นก็ประมาณนี้ เครื่องทุกอย่าง มาพ่อเฮ็ด โอ้ยสิไปย่างเลาะเบิ่งแถวนี้สักก่อน ไปย่างเลาะเบิ่งแถวๆนี้ แถวนี้สิเป็นป่าเฮ็ดหมดได้พี่น้องเอ้ย ถ้ายามเฮ็ดออนาเขาสิมาหาแถวนี้
เอาบ่เนาะมันคิดมา
แถวเราก็ซะอันนะเป็นป่าเฮ็ดทางเบิด ยามเฮ็ดออนี่ จำบุญพอแล้วคนนะ <laughs> หลายเท่าได
เลาะให้คุณ
เออสิเฮาสิไปหาเลาะๆเบิ่งแถวนี้ ไปเฮาไปให้โซนนี่บัดนี้ เลาะเบิ่งเฮ็ดก็บ่มีได้มาตั้งหาแล้วก็ได้เห็นเท่านั้นแหละ เฮาไปหาเอาอันนั้นเอาหัวซิเคอร์ หาหน่อไม้ไล่ ฮะ
ของหวาน
ผักหวาน
น้ำมัน แกงใส่ปลาบ่
เออ นี่แหละ
เอาแกงใส่ปลาดิเด้
มันบ่หลาย
แม่นบ่หรือบ่แม่น
แม่น ยอดผักหวานผักผักหวานบ้านตัวนี้มันผักหวานป่า
เออ นั่นในมัน
เป็นมะแบบนี้นะเอาแกงใส่ป่าใส่เพลือแซ่บ
มันบ่หลายซ้ำเพิ่นเห็นอีจังเอา
กกมันน้อยๆอยู่
มันบ่หลาย
ไปเบิ่งหน่อไม้ไล่ ก่อนนี้นะอือแปดป่าอยู่ในสคันนะ
ตรงนี้
ว้าวหน่อไม้ไล่ โอ้โหเล่นกันอยู่ จากหน่อฮะจากยอด
สามสี่
สองสี่ สี่ยอดผู้ โอ้งามคักเลย
ตัวนี้คือปี้ขาหอน
ข้างหอนก็มี เอาเอาหน่อไม้ไรนี่แหละ เป้าหมายเฮาก็มาหาหน่อไม้ดิ เฮ็ดอันนี้มันเป็นของแถม ยามนี้ก็เฮ็ดอ้อ หนึ่งยอด สอง นับได้แบบนี้ได้
มันคือเอาอยู่ตลอดเอาอยู่ตลอด
ผลดีเด้ หน่อไม้ก็ออนไลน์ได้ สามยอดยอดที่สี่ โอ้ออกดีขนาดเนาะ คุณนะพี่น้อง สี่ยอดคักคัก
มันสู้นะ
เอาเห็นยอดเดียวได้ทางนี้นะ
นี่ นี่ เป็นแม่งได้ตัวนี้นะเนาะ
โอ้
ไม่ได้ซ้ำนะ
เอายอดนี้ เนี่ยเป็นแต่อ่อนค่ะ
พอดี
ดีงาม
นี่
โอ้งามคักเลยเนาะ มามันน่าเห็นอยู่กรอบมันก็เป็นปลายงามที่หากระพลแต่ดิน คอยไปถือเสียงมา หักเอาตัวได้แล้วก็ยาก
นี่ไม่ต้องห่วงซับบ่ได้ก็จั่วจั่ว
นี่นะพี่น้องงามได้ได้
กอกไว้ง่ายกว่าหลาย
โอ้กอน้อยเนี่ยกำลังอ้อได้กอใหญ่หลายกับบุมีนอนเออเคยมาโทรหากันนะ งามอยู่ได้เนาะ นี่กอโหซิเคอร์หรือว่าโหสิไข่ บ้านดาวเอิ้นโหซิเคอร์
อ๋อมาลิ้นไม้จับกูบ่
เป็นดอกบ่
เด้เด้
ออกมาลิ้นไม้ลิ้นฟ้า หลายหลาย โอ้กกน้อยก็ได้ เอาไปเบิ่งก่อนเอาไม้ก่อนนี้ก่อน มีอยู่ปะ มีหน่อยอยู่บ่ก่อนน้อยๆอยู่ได้นะ
จะเอ ผู้ข้างผู้
ก็เสียงหัก
ดูใน
สองยอด นี่คอยมาวันนั้นนะหักกระพลใต้ดินได้เนี่ย
อืมงามเลยเนาะ
งาม คอยไปถือเสียมมา คอยเอาปลาเขามันยาวอ่ะ
อ้าได้เป็นป่าเองดิ เดี๋ยว
อืมเห็นแต่ปลายนะพี่น้องนะ ก็พ้นแต่ดิน นี่ตัวน้องก็ปลูก แต่ปลาย
ดูว่าเลิกๆจนบ่เห็น
อ๋อดีขนาด แล้วก็เอาว่างมือ มือหนึ่งสองมือนี่กัน
ต้น เต็ม ก็เลย
ตัวเด็ดอือขาวคักอะไร
นอนไหลแปนไป
ยอดขาวๆสิ
ดมกับหวานหวานบ่
โอ้ต้มคักเลย หัดแล้วบ่ สองสี่ได้หกยอดไปได้ เอาโป่งเอาตะหันบ่ หรือบ่คนละแนว
คนละแนว ตัวนี้กรีดเอาได้อยู่พ่อกรีดก็ได้นี่
ปะ ปะคือเพิ่นยาวเอาบ่ได้
เพิ่นอยู่แต่ผู้
ถมไว้
บ่ได้ยาวปานใดได้สั้นๆนังใด
เอาไว้ให้มันยาวเอาเท่านั้นเอาบ่ได้ ได้บ่ ได้กระชับ โอ้ฟังเสียง
บ่ได้ใหญ่แต่เพิ่น น่ะเพิ่น
โอ้
เพิ่นอยู่กีด
ไปคิดกันซื่อๆ ได้หลายอยู่ได้แหละ นี่มาหาโคสิคือทุกคนเลย อีเมเพิ่นว่าสิไปตลาดมื้อนะออกตลาดนัดนักจาน
อ้าว
บ่มันหักเลยลกแล้วสำคัญเฮ็ด
มันมันหักบ่ได้
ได้จังเก่งเนาะพี่ เน็ตลงหันมันก็หักเออหักหักลงมา
ตัวหักง่ายตัวหักยากแต่บางอันก็ง่าย
อีเมเพิ่นว่าสิไปตลาดนัดเฮอหาโคสิคือเฮอ มาให้ก็เลยหักมาเฮอเราเลย
ตัวเนี้ยเด้อ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเด้อสาวดาวเอ้ย
ขึ้นโคตรแล้วโคสิคือกันมันหลายปี ได้ปีหนึ่งสองปีแล้วเราปลูกอันนี้นะ
บ่ได้สู้หักมันเด้อ
เฮาก็บ่ได้คอยหักได้มันอยู่ไกลเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็มีแต่เอาแถวเฮ้อเฮินนั่น
นี่พอดี หัก ยุ่งบ่
เดี๋ยวหกๆจะได้นี่ก็ได้ เลยสิหักลองเบิ่งได้อยู่บ่เนาะ
ตัวง่ายตัวเนี้ย
อ๋อ หักเป็นอยู่ได้ เด้อ ฮะ สมใส่ก่อหัวสิคือเลยได้ปะเนี่ย บาดหน้านี่สิ
บาดหน้าบาดมือแล้วพี่เจ็บจิ้ว
ไม่ได้ใส่ถุงมือลองมือ หักบ่ได้
เด็บอกตัวเนี้ยกันเนี้ยได้
ถือชุดบ่ถือแล้ว ตัดมั่วเลย อย่าว่าสั้นเพิ่นไปจ้ะ โอ้สิคือ โอ้สิคือนี่สิ เริ่มเฮายากเลย
เต็มละ
จักเอาบ่คือสูตรมันบ่ เคยแล้วเคยจะเต็บ เป่าน้อยพวกไปจักเอามา
พออยู่แล้ว เพราะว่าเขาบ่ได้สั่งเด้อันนี้
บริสั่งเอาไปนั่งขายสิบ่
เอาไปนั่งขายซื่อๆตัวสั่งเอาไปส่งแล้วมื้อเช้านะ
อืม เกือบที่เต็บเป่าแล้วได้
อีกจักหน่อยก็พอ
อาจจะก่อจากใดพ่อเนาะ
อืม
โอ้เห็ด เห็ดนี่แหละพี่น้อง เห็ดไปเลย เห็ดตาบไฟ ดอกแดงๆดอกเดี่ยวซ้ำอยู่นะเนี่ย ในพ่นนี่ โอ้ยหมานแต่แบบนี้
บ่เห็นหมู่เคยออกอยู่แต่บ่เห็นหมู่มัน
โมเห็นหมูมันปกตินะเคยเอานี่นี่เอาหลายอยู่ได้ อันนี้ได้ดอกเดียว อืม โอ้พ่อสิได้หลายได้ได้ อืมแดงสลานอยู่นี่ปะ หลายไปโมเห็น
แดงอยู่นี่คือปากซาโซดานาสลา
หือปลาไว้สำคัญวะ พากันอ้อมือเลยหัวสิคือเฮาก็เอาพ่อแล้วว่าอ้อไปทั้งเดือนไปเลย หาคุดเบิ่งนอไหลแถวเดินแล้วก็ผู้โง่แล้วก็มือเลย เดินแล้วได้บัดนี้ เอ้ามันก็บอกอีเมทุกคน
เรากองไว้ด้วยนะ
เราเก็บมากองตาแดดแบบนี้นะ
มาอยู่นั่นนี่ก็
มาบก
อ่าฮะได้เพิ่มคนนะเนาะ ไม่ได้สั้นบ่
โง่ก็ได้
อุ้ยเกี่ยวข้อเพิ่นหลายห้องเพิ่นนะ
สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละทุกคนเลยดาวกับบ่มีพี่เลยลายขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ พบกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย